สวัสดีค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับลูกชายแห่งชาติของเรา เต้าแว่นของเรา โอ้ย วันนี้นะคะ ลูกชายนะคะ ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นเสมอ วันนี้แอดย่านะคะ ชอบม่วนเด้อ เห็นภาพนี้แล้วปลื้มนะคะ อัปเดตล่าสุดโพสต์ของลูกชาย 1 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ รักที่ปลอดภัย คือรักของผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ลูกคือแก้วตาดวงใจนะคะ คุณแม่จะบอกเสมอว่า แม่ปลื้มใจในตัวหนูมากนะคะ แม่อังน่ารัก ลูกก็น่ารัก นี่แหละความน่ารัก น่ารักทั้งครอบครัวนะคะ คุณไรอัลกาจบัณฑิตของเรา ลูกชายแห่งชาติของเรา คุณกาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะคะ หนุ่มน้อยหน้ามนคนน่ารักนะคะ น่ารักในสามโลกเลย รักที่ปลอดภัยนะคะ ใช่แล้วครับลูกนะคะ นี่แหละน่ารักนะคะ ความรักของแม่นะคะ คุณแม่คุณลูกน่ารักมากๆ รักที่สุดเลยครับนะคะ น้าปาบอก น้าปา <laughs> ส่งรูปหัวใจนะคะ รักที่ติดตัวตลอดไปใช่แล้ว รักบริสุทธิ์ รักที่ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่มีรักใดเท่ารักของแม่นะคะ นี่แหละคือความรัก รักที่ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนจากลูกนะคะ แค่แม่เห็นลูกประสบผลสำเร็จมีคนรักมากมายนะคะ คุณแม่สุดปลื้มนะคะ หัวอกคนเป็นแม่นะคะ ยามลูกลำบาก ลูกไม่สมหวังนะคะ ลูกเหนื่อย ลูกท้อ ลูกหิวนะคะ หัวใจของแม่ คนเป็นแม่ เพราะแอดย่าเป็นแม่เนาะ ก็มีอะไรก็ได้อะที่เราไม่เคยได้ ไม่เคยมี เราไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ ไม่มีอาหารที่อร่อย อาหารที่ราคาดีๆ แพงๆ ที่เราเห็นแล้วเราไม่ เป็นเด็กเราไม่มีตังค์ซื้อ ไม่มีเงินซื้อ เราได้แต่มองนะคะ แต่พอเรามีลูก มีอะไรบอกคำเดียวว่าลูกเราโตขึ้นมาจะต้องไม่เหมือนเรานะคะ ทุ่มให้กับลูกหมดเลย เรายอมอดยอมลำบากเพราะลูก เสื้อผ้าที่เราไม่เคยมีซื้อให้ลูกนะคะ อาหารที่เราอยากกินตอนเด็กเราไม่เคยกิน มีให้ลูกหมดเลย แต่แอดย่าเลี้ยงลูกแบบให้ลูกรู้จักทำมาหากินนะคะ ให้ลูกทำงานนะคะ วันนี้แม่อังก็เช่นกันนะคะ พูดถึงตอนแม่อังบอกว่าแม่อังไม่มีเงินจ่ายตังค์นะคะ ค่าเทอมหนูตอนหนูไปโรงเรียนครั้งแรกนะคะ แอดย่าจำเสมอ วันนี้นะคะ มีลูกชายนะคะที่น่ารักทั้งสองคน ทั้งแม่อังและพ่อต่ายนะคะ รู้สึกปลื้มตามลูกไปทุกที่วันนี้นะคะ ลูกคือแก้วตาดวงใจนะคะ แม่อังขอบคุณนะคะ ลมใต้ปีกของลูก วันนี้ก็ขอให้คุณแม่คุณลูกแล้วก็แม่ๆลมใต้ปีกทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเนาะก็สักวันคงได้เจอกันนะคะ เขาเรียกว่าการเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คงได้เจอกันสักวันนะ วันนั้นที่มาที่แม่ฮ่องสอนมันไกลมากนะคะ แล้วบ้านแอดย่าก็ไกลหลายร้อยโล แต่มันขึ้นเขาขึ้นภู แอดย่าเลยไม่ได้ไปนะคะเนาะสักวันคงได้เจอกัน บุญมีแน่นอนนะคะ เป็นภาพที่สุดปลื้มใจนะคะ รักที่ปลอดภัยคือรักของแม่ถูกต้องเลยนะคะ นางช่างค่ะ ฟันเหมือนกันเป๊ะวันนั้นแม่แม่ FC บอกน่ารักอะค่ะ อ้อมกอด แม่อังปลอดภัยที่สุดถูกต้องแล้วคนเก่งนะคะ <laughs> น่ารักที่สุดรักของแม่คือรักที่ปลอดภัยที่สุด เยี่ยมมากเลย นี่แหละนะคะ เขาเรียกว่าความรักนะคะ ที่แม่มีให้นะคะ รักที่สุดครับคนเก่งน่ารักที่สุดนะคะ ไม่มีใครนะคะ ที่จะไม่บอกว่าคุณกาดน่ารักนะคะ น่ารักที่สุดในสามโลกเลย น่ารักจริงๆ ไปที่ไหนความรักเปี่ยมล้นนะคะ วันนี้ในห้องนะคะ ในฮอลล์นะคะ ความรักนะคะที่ขอนแก่นนะคะ ความรักโอ้เต็มไปหมดนะคะ แม่ๆก็รักหนูนะคะ น่ารักค่ะ เห็นแล้วมีความสุขมากๆ ใช่ใช่ใช่จ้ะแม่ๆน่ารักมากๆครับนะคะ พูดได้คำเดียวว่ากอดนี้นะคะ กอดของคุณแม่นะคะ ที่มีให้หนูนะคะ นี่เขาเรียกว่า รักไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ วันนี้ ลูกชายคนเก่งของเรา สุดยอดมากๆ เดินทางกลับปลอดภัยนะครับ คุณไรอันกาดบัณฑิตของเรา ลูกกตัญญูแห่งชาตินะคะ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆ จากวันแรกเนาะที่แค่อยากใช้หนี้ให้พ่อแม่ วันนี้หนูก้าวมาจากจุดเดิมนะคะ ไกลมากแล้ววันที่หนูรับปริญญานะคะ ปีหน้าเนาะ และหนูก็ได้ เขาเรียกว่า ได้รางวัลเยอะแยะมากมายนะคะ จากหัวใจล้วนๆ วันนี้หนู คนเราเขาเรียกว่าหนูชนะใจแม่ๆ แม้บางอย่างนะคะ หนูจะไม่ได้ชนะทุกอย่าง ขอบคุณทุกคะแนนโหวต ขอบคุณที่ทำให้ไรอัลคนนี้ ขอบคุณในความทุ่มเทอย่างที่สุด รักที่สุดนะคะ นี่แหละ คือลูกชาย ขอบคุณแม่ๆ นะคะ หนูเก่งอยู่แล้ว เยี่ยมมากเลย นี่หนูลงนะคะ คอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตตื่นเต้นมากนะคะ แอดย่านะคะ ทั้งหน้างาน <laughs> และบ้านส่งกำลังใจให้ หวังให้ทุกคนจะมีความสุข <laughs> เป็นนะคะ อะไรที่น่ารักมากเลยนะคะ แม่ๆ FC น่ารักมากๆ เลย คุณกาจบัณฑิตนะคะ ของแม่ๆ ซุปตาร์ของเราที่หนึ่งเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เห็นความรักของคุณแม่ก็นึกถึงหัวอกความเป็นแม่ของเรา แอดย่าก็เช่นกัน ลูกคือแก้วตาดวงใจ ก็ขอบคุณลูกมากที่ทำให้แม่ไม่ผิดหวัง ขอบคุณมากๆ ค่ะ